สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำตัวเองนะคะว่า ชื่ออะไรเป็นคนที่ไหนอายุเท่าไหร่อยู่ที่ไหนนะปัจจุบันค่ะ ชื่อเล่นชื่อสุนะคะ แต่ชื่อจริงคือ อย่าไปรู้เลยเพราะว่ามันยาว ชื่อจริงจะไปรกสมองเพื่อนๆมากกว่าค่ะ ปีนี้นะคะ อายุสุนะคะก็ย่างเข้า 40 ปีแล้วนะคะ พื้นเพเป็นคนสุพรรณบุรีนะคะ ทุกคนแต่เป็นคนสุพรรณเสียงก็ทองแดงทองแดงหน่อยนะคะ เพราะว่าย้ายไปอยู่จังหวัดน่านตอนม.2นะคะเลยกลายเป็นคนลูกครึ่งสุพรรณกับน่านเลยนะเจ้า ก่อนย้ายมาสวีเดนนะคะ ก็รับอาชีพราชการนะคะณเทศบาลแห่งหนึ่งที่ประเทศไทย หลังจากนั้นนะคะ โชคชะตาบุพเพอาละวาดก็ทำให้เราพบกันกับคุณสามีในปัจจุบัน แต่กว่าสุจะหนีตามผู้ชายมานะคะ ก็ทดสอบดูใจกันมาหลายรอบนะคะ ทุกคน สุก็คิดว่าในใจว่า เอ้ยฝรั่งแม่งมันหลอกเราหรือเปล่าวะเดี๋ยวพาเราไปฆ่าทิ้งหรือว่ามีเมียทางนู้นหรือเปล่า สุก็เลยนะคะ บอกเขาว่า ถ้าจะให้ฉันมั่นใจ ฉันจะต้องไปเยี่ยมบ้านเธอก่อน เพราะว่าจะได้รู้ว่าเธอมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ไม่ได้โกหกฉัน แต่ครั้งแรกที่เจอกันนะคะ ที่ไทยตอนเขาไปเที่ยวไทยนะคะ หลังจากนั้นก็สานสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ แต่ว่าสุก็บอกเขาว่าถ้าฉันไม่ได้ไปดูบ้านเธอฉันก็ไม่เชื่อหรอก แต่มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะก็ยังไม่ได้ตัดสินใจหนีตามผู้ชายมาค่ะทุกคน สวยเลือกได้ก็แบบนี้แหละ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เที่ยวกันไปผลัดกันมาไทยแล้วก็ผลัดกันมาสวีเดนนะคะ กว่าจะตกลงกันได้นะคะ เปลืองค่าตั๋วไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้ว ก็เพราะไอ้ความเล่นตัวของเราแหละ สวยเลือกได้ก็อย่างนี้เนอะ <laughs> พอศึกษาดูใจกันได้นะคะ ก็เลย plan อนาคตกันค่ะว่า เอ๊ะเขาจะมาอยู่ไทยหรือเปล่า แต่ว่าเขาเรียนภาษานะคะ ก็ยากเงินเดือนที่ไทยก็น้อยอีกเนอะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดสินใจที่ย้ายไปอยู่สวีเดนดีกว่า แต่ปัญหาก็คือนะคะ เพราะดิฉันมีแม่ที่ป่วยนะคะ ดังนั้นนะคะมาครั้งแรกนะคะ มาใหม่ ๆนะคะ เขาก็รับผิดชอบค่าใช้จ่ายของแม่นะคะ ที่จะต้องพบคุณหมอแล้วก็ค่าอาหารการกินแล้วก็blah blah blah นะคะ ทุกคน พอเขาตกลงว่าเขาจะช่วยค่าใช้จ่ายที่บ้านนะคะ ก็เลยโอเค ฉันตัดสินใจ ย้ายมาสวีเดนก็ได้แบบสวยๆนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะเราก็เดินเรื่องนะคะ ตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็ทำเรื่องแต่งงานที่ประเทศสวีเดนนะคะ ไม่ใช่ที่ไทยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นนะคะก็แบบย้ายมาแบบฉุกละหุกเลยทุกคน เพราะว่ายื่นวีซ่านะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เมื่อไหร่นะคะ ประกอบกับว่ามันต้องทำสู่ต้องทำเรื่องลาออกอีกนะคะ มันก็เลยแบบว่าเหมือนฉุกละหุกอลวนอลเวงวุ่นวายมากค่ะ แต่ช่วงนั้นนะคะบุญยังมีนะคะ เพื่อนของสู่นะคะที่มีสามี คนสวีเดนเหมือนกันนะคะ ได้ให้เบอร์โทรนะคะของคนที่ดูแลเคสนะคะวีซ่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อสามีได้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรติดต่อไปนะคะ หลังจากนั้นหลังจากการติดต่อนะคะ ก็เลยได้ผ่านการอนุมัติเคสของสุนะคะ จึงทำให้สุได้หนีตามผู้ชายมาประเทศสวีเดน แล้วเพื่อนๆคะวันที่สามีนะคะ ไปรับสุที่สนามบิน นางซื้อเครื่องทำเค้กเครื่องตีเค้กเครื่องตีแป้งไว้ให้สุเป็นของขวัญต้อนรับมาสวีเดนค่ะ คือก่อนมาช่วงนั้นนะคะ สุบ้าบอนะคะ ไปเรียนทำเค้กก็ไปเรียนทำซูชิเพราะว่ากลัวมาที่นี่แล้วไม่ได้มีอะไรทำอะไรไม่เป็นแล้วกลัวอดตายค่ะทุกคนมาถึงสวีเดนวันแรกนะคะ ก็รู้สึกใจหายนิดหน่อยนะคะ ที่ต้องทิ้งคนทางไทยมาแล้วก็มาใช้ชีวิตที่ประเทศสวีเดนแทนค่ะ แต่ก็ปลอบใจตัวเองนะคะ ในเมื่อตัดสินใจมาแล้วนะคะ เอาวะสู้วะ คิดว่าลองไปสักตั้งนะคะ ถ้าว่ามันไม่ดีนะคะ เราก็ถอยออกมา แต่พอดีสามีใจดีซะด้วยก็เลย อยู่ต่อดีกว่า หลังจากนั้นนะคะ วันที่2นะคะของการมาเยือนสวีเดนนะคะ สามีก็เฝ้านะคะ พาไปทำบัตรประชาชนค่ะทุกคน เพราะว่าการมีบัตรประชาชนนะคะ ถือเป็นการอยู่อาศัยอย่างถูกต้องของที่นี่นะคะ เพราะว่าในการทำธุรกรรมต่างๆ ที่นี่จะใช้แบงก์ ID หรือว่าบัญชีธนาคารผ่านระบบโทรศัพท์นะคะ ดังนั้นต้องมีบัตรประชาชนนะคะทุกคนเพื่อใช้ในการทำค่ะ และช่วงที่สู่มานะคะ อากาศโคตรดีเลยนะคะ เพราะเป็น สิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็เข้าสู่ช่วงฤดูร้อนนะคะ ฤดูร้อนที่นี่อยากบอกว่า มีแค่2 เดือนเอง นี่คิดถึงเมืองไทยเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ อากาศหนาวนะคะ เริ่มกันตั้งแต่เดือน ตุลาพฤศจิกานี่ก็คือฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ อากาศที่นี่ก็หนาวมากเลยนะคะ แล้วก็พอช่วงเดือนพฤศจิกาพฤศจิกาโอ้ยพูดผิดนะคะ พูดรัวนะคะ เดือนพฤศจิกายนค่ะ อันนี้ก็เริ่มนะคะ อากาศนะคะก็เป็นแม่น้ำก็เริ่มเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะ ทุกคน พอเดือนธันวานะคะ ก็หิมะตกนะคะ ปลายพฤศจิกาธันวาเนี่ยหิมะเริ่มมากันแล้วนะคะยาวยาวเลยไปนะคะ หิมะนี่ยาวไปถึงเดือนเมษายนนะคะ พอเมษานี้อากาศก็จะเริ่มเป็นบวกขึ้นนิดนึงนะคะ หิมะก็เริ่มจะละลายนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ กว่าจะละลายหมดนู่นก็ปาไปกลางพฤษภาคมแล้วนะคะทุกคน ที่สวีเดนเนี่ยแยกเป็น4ฤดูนะคะ เริ่มจากฤดูหนาวนะคะ ฤดูใบไม้ผลิ ฤดู ร้อนและฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ถึงมีสี่ฤดูนะคะ แต่ว่ามันหนาวไป 10 เดือนเลยค่ะทุกคน ร้อนจริงๆ เนี่ย มากสุดเนี่ย 1 เดือน 2 เดือนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนเดือนอื่นๆ ก็จะเริ่มเย็นๆ หนาวๆ นะคะ อันนี้ก็คิดในใจว่าเปลี่ยนไปให้เป็นสองฤดูก็แล้วกัน ฤดูหนาว และก็ฤดูร้อน สองฤดูพอแล้ว สำหรับซูนะคะ ก็ย้ายมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนตั้งแต่ปี 2016 ค่ะ ตอนนี้ 2024 ก็ปาไปปีที่ 8 แล้วนะคะ เกือบ 10 ปีแล้วค่ะทุกคน 8 ปี ลูกหนึ่ง ผัวหนึ่ง หมาหนึ่ง แมวหนึ่งค่ะทุกคน อ้อ เพิ่มมาอีกนะคะ ได้งานประจำนะคะ ปีที่แล้วนะคะ โชคดี โชคดีค่ะ ชีวิตเหมือนมากับดวงจริงๆ นะคะทุกคน แต่ว่าทำเรียวเท่าไหร่นะคะ เขาก็ยังไม่ให้เราผ่านเลย ดวงคงไม่มีเรื่องนี้นะคะทุกคน เรื่องออนไลน์ค่ะ แต่ดิฉันก็ไม่สนนะคะ ดิฉันก็ทำคลิปไปเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่ามีความสุขค่ะทุกคน เอาเลยค่ะ ดิฉันก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อุตส่าห์ฟังจนจบค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ